ดอกนี้เพื่อเตีย
สวัสดีครับ สมตุ๋ยนะครับ คนบ้านาฬิกานะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะกลับมาเจอกับนาฬิกาแบรนด์ synoke นะครับ ซึ่งเจ้าชมพูหวานแหววเรือนนี้นะครับ ถือว่าเป็นนาฬิกาแบรนด์ synoke ที่ผมได้มาในราคาที่ถูกที่สุดในล็อตนี้นะครับ เท่าที่สั่งมาในตอนนี้นะ ได้มาในราคา เจ็ดสิบสอง บาทนะครับ เจ็ดสิบสอง บาทเท่านั้นนะครับ ผ่านตัว Bundle and Save ใน Lazada เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยถึงเจ้าเรือนนี้กัน รหัสโมเดลของรุ่นนี้นะครับ synoke เก้าแปดแปดเก้า เจ้าโมเดลตัวเนี้ยมันจะมีออกมาด้วยกันสองสีนะครับ ก็คือตัวสีดำและก็ชมพูนะครับ แล้วตัวสีชมพูเองที่ผมเห็นในรูป display ที่เขาทำประกอบการขายนะครับ สีชมพูมันสดและสวยมากๆ ก็เลยอยากจะรู้ว่าถ้าเราสั่งสีนี้มาแล้วเนี่ย มันจะตรงปกตามรูปที่เราเห็นหรือเปล่านะครับ ตามสไตล์นาฬิกาแบรนด์จีน ชอบทำรูปมาแบบว่า contrast เยอะๆนะครับ สีจัดๆเข้มมากๆ ตัดขอบแบบคมๆเวอร์ๆทำให้รูปมันดูหลอกไปหมด เพราะฉะนั้นนาฬิกาของจริงเวลามาถึงมือเรา มันจะไม่ค่อยตรงปกนะครับ มันอาจจะสวยกว่าในรูปไปเลย หรืออาจจะไม่ตรงปกแย่ไปเลย อะไรแบบนี้นะครับ สั่งมาก็ต้องมาลุ้นกันอีกที เลยตัดสินใจสั่งเรือนสีชมพูมา อีกหนึ่งเหตุผลหลักนะครับ ที่กดสีชมพูมานะครับ ต้องการจะดูเรื่องของ material เนื้องาน ว่าตัวงานพลาสติกของเขาเนี่ยมีการหล่อมาเนี่ยเหลี่ยมสันคมชัดไหมนะครับ มีตำหนิมี damage อะไรมาหรือเปล่านะครับ ถ้าสั่งตัวเรือนสีดำมาเนี่ยส่วนมากนะครับ สีดำมันจะกลบหมด เราจะไม่ค่อยเห็นรอยหรือว่าเห็นความไม่เนียบของงาน คือเห็นยากหน่อยนะครับ มันไม่เหมือนกับสีที่สว่างสว่างแบบนี้นะครับ มันจะเห็นหมดเลยนะฮะว่าถ้างานมันห่วย หล่อมาไม่ดีเหลี่ยมสันไม่ชัดไม่คมเนี่ย มันจะเห็นทันทีนะครับ เพราะมันคือนาฬิกาสีสว่าง และต้องบอกเลยว่าเรือนนี้นะครับ มันกลับทำให้ผมแปลกใจมากๆนะครับ ต้องบอกว่า material ภาพรวมนะครับ รวมๆเลยนะ ดีที่สุดในสี่เรือนที่ผมสั่งมาของยี่ห้อนี้ ตัวเครื่องของรุ่นนี้นะครับ ก็ตั้งค่าไม่ได้เหมือนกับ สอง โมเดลที่ผมได้ทำวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ ตั้งค่าพื้นฐานเหมือนกัน แต่จะมีคีย์ลัดบางตัวที่ไม่เหมือนกัน ตัวเครื่องตัวนี้นะครับก็จะไปอยู่ในนาฬิกา เอส เค เอ ในหลายๆโมเดลเลยนะครับเพราะว่า เอส เค เอ ที่หน้าตาเป็นเหลี่ยมแบบเนี้ยตัวอักษรใหญ่ๆจอเหลี่ยมมันก็มีหลายโมเดลบรรจุภัณฑ์ในรอบนี้นะครับก็จะมาในรูปแบบถุงแบบนี้นะฮะจะไม่ได้เป็นถุงพลาสติกนะครับแล้วก็มีกระดาษสีน้ำเงิน ที่เสียบมากับนาฬิกานะจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะฮะ มากับถุงพลาสติกแบบนี้แทนนี่คือรหัสรุ่นของเขานะฮะ เก้าแปดแปดเก้า เฟนนะครับ เอฟ อี เอ็น ไม่รู้คืออะไรนะ เนี่ยซึ่ง synoke เรือนอื่นที่ผมสั่งมามันจะให้มาเป็นแบบนี้ นะผมเชื่อว่าไอ้ถุงพลาสติกอันเนี้ยเจ้าเนี่ยมันน่าจะใส่ไม่ได้ นะหรืออาจจะแบบฟิตเกินไป หรือว่ากระดาษตัวนี้มันอาจจะไม่ได้ล็อกเจ้าเรือนนี้ได้เพราะเรือนนี้มันใหญ่นะครับค่อนข้างจะใหญ่เลยนะถ้าเทียบกับเรือนอื่นที่ผมสั่งมาถ่ายนะ อ่า case size ของเจ้าเรือนนี้นะครับ สี่สิบสี่จุดห้า มิลนะครับความหนาจะอยู่ที่ สิบสามจุดสาม มิลลิเมตร lug to lug นะครับ สี่สิบเจ็ดจุดสี่ มิล lug สายนะครับ สิบเก้า มิลลิเมตรนะครับจริงๆสายแบบนี้ นะฮะเนี่ยฮะ สายยางทรงสปอร์ตน่าจะหาของ G-Shock มาเทียบได้นะฮะถ้าอยากจะเปลี่ยนสายนะ เพื่อนๆลองดู ภาพรวมของเขาก่อนลองดูเนื้องานนะฮะนี่คือสีชมพูที่ค่อนข้างจะ เป็นชมพูเข้มนะครับเป็นชมพูมาเจนต้านะครับ ลองดูครับว่างานโอเคไหมกับราคาเจ็ดสิบสองบาทนะฮะ เพื่อนๆลองดู เนื้องานนะครับนี่นะฮะ เป็นไงเพื่อนๆงานละเอียดดีไหมฮะ กับราคาเท่านี้ นี่คือสีชมพูเลยนะสีใสๆเลยนะ คือถ้างานแม่งห่วยมันหล่อมาไม่ดีอ่ะมันจะมองเห็นหมดเลยนะครับแต่อันเนี้ยงานแม่งเนียบข้างหลังนะครับ นะครับสเปคตัวเรือนนะ ตัวพลาสติกเนี่ยก็จะเป็นอ่าพลาสติก เอ บี เอส นะครับตัวพลาสติกเองของโมเดลนี้มีความแข็งมากๆนะรู้สึกถึงความแข็งที่มากกว่าเจ้าสองเรือนที่แล้วที่ถ่ายไว้นะครับตัวเนี้ยผมว่ามันหนากว่าและดูแข็งแรงกว่าเจ้าสองเรือนนั้นสองเรือนนั้นแอบรู้สึกว่าพลาสติกจะมีความบางกว่าเรือนนี้ถ้าสมมุติว่าจับปลายสายแล้วเหวี่ยงกระแทกกับโต๊ะนะ ผมว่าสองเรือนนั้นอ่ะ อาจจะมีสิทธิ์แตกแต่ไอเนี้ยไม่น่าจะแตกนะครับดูมันแข็งและเหนียวมากๆเลยตัวกระจกเองก็เป็นกระจกอะคริลิกนะครับบานใหญ่ๆเลยนะเพื่อนๆสังเกตจากขอบกระจกได้นะครับ นี่นะ เป็นอะคริลิกเลยนะครับ ข้อเสียของกระจกประเภทนี้คือมันไม่กันรอยขีดข่วนนะครับ ข้อดีคือขัดง่ายลบรอยได้ง่ายนะครับ แล้วตัวกระจกเองต้องบอกว่าเขามีการวางตัว pattern ของของตัวกระจกมาเนี่ย เสมอกับตัว bezel เลย นะครับ ตรงนี้นะฮะ ถ้าเป็นนาฬิกาทรงสปอร์ตทั่วไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น G-Shock หรือว่าจะเป็นแบรนด์อื่นเนี่ย bezel ส่วนมากเขาจะทำ เป็นเกาะหรือว่าเป็นกาดเนี่ยสูงขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะ ตัวกระจกจะเป็นหลุมลึกลงไปนะครับ เพื่อที่จะกันเวลาเราเอานาฬิกาวางคว่ำแบบนี้ นะครับ จะกันรอยได้ประมาณหนึ่งนะครับ เพราะกระจกของนาฬิกาประเภทนี้ส่วนมากมันจะเป็นกระจกเรซินเป็นกระจกแบบกระจกพลาสติก นะครับ แต่เรือนนี้นะฮะ ถ้าเผลอไปวางคว่ำนะฮะ หรือว่าทำร่วงนะ ผมบอกเลยว่าเป็นรอยล้านเปอร์เซ็นต์ รุ่นนี้นะครับ ด้วยความที่วางกระจกมาเนี่ยเสมอนะครับ ขนาบกับตัวเคสเลยเนี่ย เวลาคุณจะลบรอยคุณเช็ดโคตรง่ายเลยนะฮะ ถ้าเป็นพวก G-Shock หรือว่าเป็นนาฬิกาที่เป็นหลุมลึกลงไปอ่ะ มันจะติดขอบตรงนี้ นะฮะ แล้วมันแล้วประเภทพวกรอยขอบๆตรงนี้จะเก็บงานค่อนข้างยากนะ เพราะว่าเราไม่มีพื้นที่ให้เอานิ้วแหย่เข้าไปใช่ไหมล่ะ มันติดขอบ อันนี้ไม่ติดนะครับ เรือนนี้ ไม่มีฟิล์มนะ อันนี้ก็ไม่ได้มีฟิล์มมา คือแม่งไม่ได้แปะมาให้ด้วยนะครับ สิ่งที่น่าชื่นชมอีกหนึ่งเรื่องกับเจ้ารุ่นนี้เลยนะครับ คือเรื่องของตัวจอ แอล ซี ดี ที่ ตัวฟอนต์โคตรของโคตรคมชัดเลยนะครับ ใหญ่และคมมากๆนะ ตัวฟอนต์ไม่แตกนะครับ ไม่ได้แตกเป็นพิกเซลจนมองไม่รู้เรื่องอะนาฬิการาคาถูก หลายๆเรือนที่เราเคยเห็น อาจจะเคยเห็นขายตามตลาดนัดตามงานวัดอะครับ เรือนนึงไม่กี่บาท ร้อยหนึ่งร้อยเก้าเก้าที่เขาเอามาขายกันอะเป็นนาฬิกาที่ไม่มียี่ห้อเลยนะ เป็นนาฬิกาจากจีน โดยเฉพาะดิจิตอลนะครับ เราจะสังเกตได้จากตัวฟอนต์นะครับ ตัวเลขต่างๆที่อยู่บนจอ แอล ซี ดี มันจะหยาบๆ มองยากๆ ตัวมองไม่ค่อยชัดบ้าง ตัวเลขดูแตกๆนะครับ แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่เลยนะฮะ มันคมมันชัด มากๆนะครับ โคตรคมเลยนะครับ ตัวฟอนต์มันนะ คมจริงๆนะฮะ คือสำหรับใครที่ชอบนาฬิกาจอใหญ่ๆนะ ดูง่ายๆนะ ซื้อเรือนนี้ไปเลยจบนะ แล้วด้วยความที่ราคา เจ็ดสิบสอง บาทเนี่ย ไม่จำเป็นต้องคิดอะไรเยอะเลยครับ ถ้าชอบทรงแบบนี้หน้าตาแบบนี้ รีบไปจัดเลยนะครับ ถ้าดูถึงตอนนี้แล้วเนี่ย รีบไปกดซื้อก่อนเลยนะครับ ก่อนที่ราคามันจะกลับไปเท่าเดิมของมันนะ ราคา เจ็ดสิบสอง บาทเนี่ยมันเป็นราคาที่เขาจัดกิจกรรมอยู่นะครับ เท่าที่ผมหาข้อมูลของนาฬิกาเรือนนี้ ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตยังไม่มีเลยนะครับ น้อยมากๆ คิดว่าน่าจะเพิ่งมานะครับ น่าจะเพิ่งมานะ เรือนนี้เขามีไฟเหมือนกันนะ ไฟเขาอยู่ตรงตรงฝั่งซ้ายนะครับ นี่นะฮะ จะเป็นไฟแบบนี้ นี่นะฮะ ไฟโคตรสว่างครับเดี๋ยวนี้ด้วยความที่ แอล ซี ดี เขาจอใหญ่เนาะ ผมจะเอามาเทียบกับตัว เอส เค เอ็ม ตัวนี้ให้ดูเลยนะครับว่าเนี่ย มีความแตกต่างไหมเรื่องจอ คมชัดเหมือนกันเลยนะครับไม่ต่างกันเลยนะ แต่ถ้าเพื่อนๆสังเกต จากหน้าจอของนาฬิกาทั้งสองเรือนนี้สิ่งที่มันไม่เหมือนกันนะครับคือเจ้า synoke ฝั่งซ้ายกระจกเขาจะมีความเป็นแบบด้านๆนะครับส่วน เอส เค เอ็ม เรือนขวานะครับกระจกเขาจะมีความเป็นเงาเงาฉ่ำๆน้ำนะครับและเจ้าเรือน เอส เค เอ็ม เองเนี่ยเรือนเนี้ยนะฮะมันมีการติดฟิล์มไว้อยู่ด้วยนะครับเป็นฟิล์มยางจากโรงงานมันเลยยิ่งทำให้เงาเข้าไปอีกนะครับแต่ถ้าเราแกะออกมันก็ยังจะคงเงาอยู่แบบนี้ เพราะกระจกเขาเองเนี่ยมันเป็นวัสดุคนละตัวกันนะครับตัวนี้เป็นอะคริลิกนะฮะ มันก็มันก็จะออก feel ด้านๆอย่างเงี้ยนะครับด้านๆขุ่นๆหน่อย นะครับแต่ถ้าเป็นตัว เอส เค เอ็ม เอง กระจกเขาจะค่อนข้างใสและเหมือนจะมีน้ำอยู่ข้างในอ่ะความรู้สึกเรามันจะเหมือนมันมีมันมีน้ำอยู่ข้างใน นะครับมันจะนูนๆเงาๆใสๆโปร่งแสงอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่คือข้อดีของกระจกเรซินที่มันดีกว่าอะคริลิกในเรื่องความสบายตานั่นเองนะ อันนี้คือ Lazada ของต่างประเทศนะครับตัวนี้จะมีออกมาสองสีที่ผมบอกจะมีเจ้าสีดำตัวนี้นะครับ ซึ่งสีดำเนี่ยผมเห็นของจริงแล้วนะสีดำสวยนะฮะมันคือ basic ที่ ใครๆก็ต้องซื้อนะครับมันซื้อมันใส่ง่ายนะครับแล้วก็ออกมาสองสีอีกสีจะเป็นสีชมพูที่ผมบอกเพื่อนๆนี่ไงฮะ ว่า มันตรงปกโคตรๆเลยนะครับคือมันชมพูตาม ตามรูปจริงๆนะครับ ถ้าสังเกตให้ดีๆว่าตัวเรือนเองเนี่ย ตำแหน่งของสาย นะครับรวมถึงตัวพลาสติก หน้าปัดตรงนี้นะฮะเขาเป็นสีเดียวกันนะครับสีเดียวกันแบบ เป็นเฉดสีเดียวกันจริงๆตรงสีเป๊ะเลยนะครับเป็น จะออกเป็น feel สีชมพูนมที่อ่อนมากๆอะฮะ ในกล้องอาจจะเห็นยากหน่อยนะครับมันจะไม่ค่อยขาวนะครับมันจะออกครีมครีมเป็นชมพูชมพูอ่อนๆนมๆนะครับและชอบที่ชอบคือสาย กับตรงนี้ สีตรงกันแบบเป๊ะๆคือสีดำอ่ะมันมันสวยของมันอยู่แล้วนะครับนี่นะฮะสำหรับใครที่สนใจนาฬิการุ่นนี้เรือนนี้นะครับไปซื้อใส่กันได้เลยนะสีดำมันสวยละนี่คือสีชมพูเนาะ ก็จะเป็นสไตล์แบบผู้หญิงหวานๆนะ นะสีดำนะครับ ราคาเจ็ดสิบสองบาทนะครับนะครับน้ำหนักนะครับอยู่ที่ประมาณเนี่ยสี่สิบเอ็ดกรัม นะครับถือว่าหนักขึ้นมานิดนึงนะ เนี่ย mirror อะคริลิกนะครับ เก้าแปดแปดเก้า การกันน้ำ ห้าสิบ เอ็ม นะครับ กันน้ำ ห้าสิบ เมตรก็ใส่อาบน้ำล้างมือได้นะครับ ว่ายน้ำได้ นะครับ ประมาณนั้น ว่ายน้ำตื้นๆนะ แบบไม่ได้เอาไปจุ่มนานๆนะฮะ และถ้าเพื่อนๆได้เห็นจากราคาตรงนี้นะครับ ที่เป็น Lazada ของต่างประเทศนะ ราคาขายอยู่ที่ แปด เหรียญนะครับ คิดเป็นเงินไทยนะครับ ตอนนี้คูณ สามสิบหก ก็จะอยู่ที่ประมาณใกล้ๆ สามร้อย บาทนะ สองร้อยแปดสิบ กว่าบาทนะครับ ประมาณนั้นเลยนะ แต่เราสามารถซื้อเขาได้ในราคา เจ็ดสิบสอง บาท ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เจ็ดสิบ กว่าบาท ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบทรงแบบนี้ ถูกใจ จัดเลยครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ซื้อมาก่อน เรือนนี้ก็เป็นเรือนแรกเลยมั้ง ที่ผมซื้อมาแล้วมีการสกรีน แบรนด์ตัวเองลงฝาหลังแล้วนะครับ สองเรือนที่ถ่ายไปก่อนหน้านี้ รวมถึงเรือนใหม่ที่มาเนี่ย ไม่มีการสกรีน synoke ลงฝาหลังแบบนี้นะครับ เป็นฝาหลังสแตนเลสนะครับ ล็อกน็อตสี่มุม ตามสไตล์นาฬิกา ทั่วไปนะครับ นาฬิกาสปอร์ตนะ งานแม่งดีจริงๆเรือนนี้นะฮะ ใครชอบทรงนี้ไปซื้อเลยนะ ไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะ สี่สิบห้า มิลเนี่ย ทรงแบบสี่เหลี่ยมถังเลยอะนะครับ แข็งแรง ค่อนข้างแข็งแรงเลย ตัวหลังสายก็จะมีลวดลาย แบบนี้นะครับ เพิ่มความยึดเกาะให้กับ แขนกับสายในสายมันจะดูดผิวนะครับ การมีลายแบบนี้จะทำให้กระชับขึ้นแล้วก็เกาะบนแขนเราได้ดีมากขึ้นนะ แล้วขอพูดเรื่องสายนิดนึงนะ ตัวสายเองอ่ะเป็นสาย พี ยู นะครับ ก็คือสายยางทั่วไปของมันนั่นแหละนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร สายของรุ่นนี้นะครับ ที่เป็นวัสดุเดียวกับรุ่นอื่นที่ผมสั่งมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสองเรือนที่แล้ว หรือเรือนใหม่ที่กำลังจะรอมารีวิวนะครับ ไอเนี้ย material สายดีกว่าพวกนั้นนะครับ ดีกว่ามากเลยนะครับ มีความแบบแข็งแต่ให้ตัวแล้วก็นิ่มอ่ะ ดูจับแล้วมันดูมีราคามากกว่าไอเรือนอื่นที่ผมสั่งมา ไอพวกนั้นสายมันจะมีแอบดูมีความก๊อกแก๊กอ่ะ ดูเป็นนาฬิกาเด็กดูเป็นของเล่นอ่ะ แต่อันเนี้ยไม่ใช่ นะครับ ผิวสัมผัสรูปมันรู้สึกดีกว่าพวกนั้นมากนะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ ผมว่ามันเหนือกว่าเรือนพวกนั้นนะครับ มันเหนือกว่าสองเรือนที่แล้ว เรามาดูฟังก์ชันกันนะครับ ว่าเรือนนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าพื้นฐานของเครื่องตัวนี้จะมีการตั้งทุกอย่างเหมือนกับสองเรือนที่แล้วที่ผมได้ทำไว้เลยนะครับ ก็คือเป็นพื้นฐานของนาฬิกาดิจิตอลแบบ เครื่องแบบเริ่มต้น ปุ่มโหมดก็คือกดตรงนี้เหมือนกันเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ นะครับ นี่คือ alarm นะฮะ นี่ alarm นาฬิกาปลุก จับเวลาไปข้างหน้านะฮะ เนี่ยนะครับ ทุกอย่างคือ เหมือนกันเลย กับสองเรือนที่แล้วนะครับ เนี่ยมีแค่นี้เลยนะครับ สิ่งที่แตกต่างกับสองเรือนที่แล้วนะครับ ในการตั้งนะครับที่ผมจับที่ผมเจอแหละว่าว่ามันจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือการเปิดปิด ตัว เอส ไอ จี นะครับ และ alarm หรือว่านาฬิกาปลุก แล้วก็ตัวเตือนรายชั่วโมงนะครับ จะตั้งไม่เหมือนสองเรือนที่แล้วนะครับ เรือนนี้นะฮะให้เราเข้ามาที่หน้า alarm นะครับ ก็คือกดเข้ามาที่โหมดนะอ่ามันจะอยู่ที่หน้านี้ กดปุ่ม start นะครับในหน้านี้นะหนึ่งที alarm ขึ้นนะครับ ก็คือนาฬิกาปลุกนะครับ ที่เราตั้งไว้นะครับ กดอีกหนึ่งที จะเป็น เอส ไอ จี นะครับ หรือการแจ้งเตือนรายชั่วโมง กดอีกหนึ่งทีคือการเปิดคู่กัน นะครับ เปิดคู่กัน กดอีกหนึ่งทีคือปิด นะครับ ส่วนปุ่มล่างปุ่มนี้เมื่อเรากดในหน้านี้แล้ว จะเป็นการ ตั้งเวลาของนาฬิกาปลุก โดย control ผ่านตรงนี้ นะครับ ผ่านขวาบนปุ่ม start เป็นการ control ตัวเลข ปุ่มขวาล่างจะเป็นการย้ายตำแหน่ง แล้วก็เป็นการกด กลับเข้าสู่หน้าปกติด้วยนะครับ คือใช้ด้วยกันเลยนะฮะเสร็จสิ้นและปุ่มย้ายตำแหน่งนะสำหรับปุ่มขวาล่างนะ เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนะฮะ นี่นะกดหนึ่งทีจะเป็นการ setting นะครับ เราเราใช้การเปลี่ยนตัวเลขปุ่มขวาบน นะครับ และปุ่มขวาล่างในการย้ายตำแหน่ง และเราก็ใช้ปุ่มขวาล่างนะครับในการเสร็จสิ้น คือทำทุกอย่างเลยขวาล่างนะ การตั้งเวลาของเรือนนี้นะครับ ง่ายๆ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะตั้งเวลาไปด้วยเลยนะครับ เพราะว่าเรือนนี้ยังไม่มีการตั้งเวลามานะ และถ้าเพื่อนๆสังเกตจากตอนนี้นะครับ บนหน้าจอเองเนี่ยเขาจะมี ยี่สิบสี่ เอช นะครับ หรือว่า ยี่สิบสี่ hour นะครับเครื่องอยู่ตรงนี้นะ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เปิดรูปแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไว้นะครับ เราสามารถเปิดปิด ผ่านหน้า home ตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยกดปุ่ม Start จะเป็นคีย์ลัดในการใช้เปิดหรือปิด นะครับ เนี่ยพอปิดก็จะกลายเป็น สิบสอง ชั่วโมง ก็คือจะขึ้นมาเป็น เอ เอ็ม หรือว่า พี เอ็ม นะครับ ถ้ากดอีกทีก็จะเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ซึ่งรูปแบบเครื่องแบบเนี้ย เอส เค เอ็ม ชัดๆ มันคือเครื่อง เอส เค เอ็ม เลยนะครับ มันไม่เหมือนกับสองเรือนที่แล้วที่ผมถ่ายมา คนละเครื่องเลย อันนี้เครื่องดีกว่า เมื่อเราต้องการจะตั้งเวลานะครับ ให้เราเปิดเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบนี้ไว้ก่อนนะ ใช้การตั้งแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อย่าไปเปิด สิบสอง ชั่วโมงเราตั้งนะ เดี๋ยวมันจะงงแล้วก็กดเข้าโหมดหนึ่งที สองที สามที ให้ตัววินาทีเขากระพริบแบบนี้ ย้ายตำแหน่งนะครับ ก็คือขวาล่างนะครับ ย้ายไปหนึ่งที อ่า นี่นะครับ ขวาบนเป็นปุ่มเลื่อนตัวเลขนะครับ ตอนนี้กี่โมงเอ่ย คือ ยี่สิบ นาฬิกาเนาะ ยี่สิบ นาฬิกา นะครับ ขวาล่างเลื่อนตำแหน่ง ขวาบนเปลี่ยนตัวเลข แล้วก็เราก็เลื่อนตำแหน่งครับ ตอนนี้เป็นเดือน หกนะครับ เดือนหกนะ กดอีกหนึ่งที อันนี้จะเป็นวันที่นะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบ อีกหนึ่งที วันนี้วันพฤหัสนะครับ ตอนนี้เป็น Saturday อยู่นะ Sunday Monday Tuesday Wednesday Saturday คือวันพฤหัสนะครับ เป็นตัว ที เอช นะครับ และกดขวาล่างอีกหนึ่งที ก็จะกลับมาสู่วินาทีกระพริบแล้วนะครับ ซึ่งหน้านี้ก็จะเป็นหน้าเริ่มแรกของการตั้งเวลา เท่ากับว่าการ setting เวลาของเรือนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็มากดปุ่มอ่าซ้ายล่างนะครับ ก็คือปุ่มโหมดเพื่อออกไปสู่หน้า home นะครับ และถ้าเราต้องการจะกลับไปใช้เป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ก็มากดปุ่มขวาบนนี่นะฮะ ก็จะกลายมาเป็น สามทุ่มสองนาทีแล้ว พี เอ็ม จะขึ้นตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมจะเข้าไปปิดนาฬิกาปลุกนะ เปิดแค่ เอส ไอ จี เท่านั้นนะ ผมจะใช้เป็นแค่ เอส ไอ จี อย่างเดียวนะครับ โอเคนะฮะ การครับการตั้งเวลาของเรือนนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มีแค่นี้อย่างง่ายๆนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นข้อให้ดูนะครับ ข้อมือนะครับ สิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับ หกจุดเจ็ดห้า นิ้วนะครับ กับนาฬิกาไซส์ สี่สิบสี่ มิลกว่าๆนะครับ สีชมพูหวานแหววเลยนะฮะ ดูซิว่าผมใส่แล้วจะเป็นท่าไหนนะครับ ขึ้นข้อมาแล้วนะครับ ก็จะได้ feeling ประมาณนี้นะ อันนี้ให้ดูไซส์นะครับ แหม สีนี่หวานเชียวนะ นี่นะครับ จริงๆมันก็ถือว่าโอเคนะ ถ้าพูดถึงเรื่องไซส์นะครับ สี่สิบห้า มิลลิเมตรนาฬิกาอยู่บนข้อมือของผมนะ ข้อมือประมาณเกือบเกือบเจ็ดนิ้วนะครับ หกจุดเจ็ดห้า นะครับ ประมาณ หกจุดเจ็ดห้า หกจุดแปด แล้วล่ะ น่าจะอ้วนขึ้นด้วยตอนนี้นะ นาฬิกานะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะ ด้วยความที่เขาเป็นทรงแบบนี้เนาะ ใหญ่นะครับ แต่ยังอยู่บนแขนของเรานะ ยังอยู่บนแขนนะฮะ ยังไม่ล้นไม่กางออกไปนะ ลักสายเองก็ไม่มีกางเลยนะครับ ตัวสายมัน slope ไปกับแขนนะฮะ นี่นะฮะ มัน slope ไปกับแขนนะครับ มัน มันไม่กางนะครับ เรือนนี้ใส่ออกมาก็โอเค สวยดีนะครับ นี่นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นสีดำก็จะทะมึนสวยไปเลยนะครับ ตามสไตล์ของผู้ชาย แต่อันนี้คือผมใส่ให้ดูนะ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นภาพเป็นแบบแขนผู้หญิงให้ดูด้วยนะครับ ว่าอ่ะเวลาอยู่บนแขนผู้หญิงมันจะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวขึ้นมาเป็นวิดีโอนางแบบเราแล้วกันนะ ซึ่งนางแบบเราใส่ต้องบอกว่าเกือบจะสุดรูเลยนะ ผมใส่อยู่ประมาณนี้ เบอร์สี่ นางแบบเราใส่เกือบสุดรูเลยนะครับ เพราะว่านางก็แขนเล็กกว่าผมพอสมควรเยอะเลยแหละ คราวนี้เรามาพูดถึงตำหนิอีกนิดนึงนะครับ อันนี้คราวนี้ผมเจอตำหนิของมันอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวหัวเกี่ยวเข็มขัดนะครับ หัวเกี่ยวนะ ตรงนี้นะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตให้ดีๆ ตัวเกี่ยวนะครับ ที่มันจะเอามาเกี่ยวกับตัว buckle มันปิ่มมากๆนะ มันปิ่มจริงๆ ปิ่มแค่นี้เองอะ่ะ มันล็อก มันเกาะอยู่กับตัวเนี้ย แค่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะ เวลาใส่ใส่โคตรยากเลย เพราะว่ามันจะชอบหลุดนะ เหมือนตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันหลุด คิว ซี มาหรือเปล่า เหมือนมันหักหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆนะครับ ตัวชิ้นเนี้ย เวลามันตัวหัวเข็มขัดเนี่ย เวลามันเอามาวางเนี่ย มันจะต้อง อ่า มันจะต้องเต็มร่องนี้พอดีนะ แต่ว่าอันเนี้ยไม่ใช่นะฮะ แต่ว่าอันเนี้ยวางแล้ว เนี่ยเพื่อนๆ ไม่รู้มันหักหรือเปล่านะ ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ดูตอนตอนตอนของมาเนี่ย มันเกี่ยวอยู่แค่เนี้ย เห็นปะเวลาเราใส่ มันหลุดไปอยู่ข้างล่างแบบนี้ได้ เนี่ยฮะ มันห้อยมาอยู่ข้างล่างนี้ได้ ต้องบอกก่อนว่าอาจจะเป็นแค่เรือนนี้นะ คนอื่นเพื่อนๆซื้อไปอาจจะไม่เจอแบบผมนะ แต่เนี้ยผมเจอนะครับ อ่ะ อันเนี้ยเราเจอตำหนิเราก็ต้องบอกกันตามตรงเนาะว่ามันมีตำหนิแบบนี้นะครับ ใครซื้อไปแล้วเจอมาเม้นบอกกันด้วยนะ อีกหนึ่งข้อเสียนะครับของเจ้านาฬิการุ่นนี้นะ ที่ผมเนี่ยเพิ่งจะมาเจอนะครับ ก็คือตัวหน้าจอดิจิตอลของรุ่นนี้นะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตในตอนนี้นะครับ มันจะมีการบอกเวลานะเพื่อนๆข้างบนจะเป็นเวลานะครับ ซ้ายสุดจะเป็นสัปดาห์นะฮะคือ Friday นะ วันที่นะครับ ยี่สิบเอ็ด นะครับ และตัวบอกวินาทีนะครับ สิ่งที่มันขาดไปบนหน้าจอก็คือเดือนนะครับ หรือว่าเดือนหกเนี่ย มันไม่มีบอกนะครับ และมันไม่สามารถเปิดปุ่มคีย์ลัดเพื่อเข้าไปดูสัปดาห์และเดือนได้นะครับ ผมพยายามลองกดแล้วมันไม่มีอะไรนะ ไม่สามารถดูเดือนได้นะครับ เดือนที่ผมจะเห็นจากมันได้ก็คือ เราจะได้เห็นตอนที่เราเข้าไปตั้งเวลานะฮะ ถ้าเราตั้งเวลาเนี่ย เราจะได้เห็นเดือนแน่นอนนะฮะ เนี่ย เนี่ยเดือนหกเนี่ยเราเพิ่งจะเราจะได้เห็นคือเราต้องเข้าไปตั้งเวลาเท่านั้นเราถึงจะเห็นเดือน เพราะฉะนั้นรุ่นนี้ก็เลยมีจุดบอดในจุดนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ คือไม่สามารถดูเดือนได้นะฮะ หน้าจอหลักของเขาจะมีแค่เวลาสัปดาห์ วันที่ แล้วก็ตัววินาทีเท่านั้นนะครับ รวมถึงการบอกสัญลักษณ์ของพวกนาฬิกาปลุกต่างๆ เท่านั้นนะครับ ไม่มีเดือนนะอ่าสรุปนะครับ synoke เก้าแปดแปดเก้า นะครับ ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบมากๆอีกหนึ่งเรือนในราคา เจ็ดสิบสอง บาทนะครับ ราคาแม่งไปทางหนึ่ง คุณภาพที่ได้แม่งไปอีกทางหนึ่งนะครับ แต่เราก็ต้องทำความเข้าใจนะว่าครับราคาจริงๆเขาก็ไม่ได้ขายเท่านี้นะครับ ราคาจริงไม่ได้ไม่ใช่ เจ็ดสิบสอง บาทนะ เจ็ดสิบสอง บาทมันคือราคาใน กิจกรรมของ Lazada นะครับ Shopee เองไม่แน่ใจว่ามีกิจกรรมด้วยหรือเปล่า แต่ตอนนี้ราคามัน เจ็ดสิบสอง นะครับ รีบๆไปซื้อกันนะ ถ้าใครชอบทรงนาฬิกาแบบนี้นะครับ จะซื้อไปแจกให้คนนู้นคนนี้ ไปซื้อไปให้แฟนใช้นะครับ สีดำก็สวยนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปสีดำมาให้ดูอีกทีนึงนะฮะ โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้กับสมตุ๋ยด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ